วันนี้จะมาเปิดโรงงานให้ดูกันนะครับ ชุดที่สำหรับเข้านะครับ จะเป็นชุดภายในโรงเรือนโดยเฉพาะนะครับ เพียงเราเชื้อเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยไก่ติด 1 ตัวสามารถกระจายเชื้อให้ไปกับไก่อีกหมู่มากได้นะครับ ภายในจะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกรงแบตเตอรี่นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบสมัยใหม่นะครับ ไข่สูงสุดที่เราเคยทำได้ก็คือ 98,000 ฟองนะครับ สวัสดีครับยินดีก็รับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่ผมวัดหรือพ่อเลี้ยงนะครับ วันนี้จะมาเปิดโรงงานให้ดูกันนะครับ สำหรับชุดที่สำหรับเข้านะครับ จะเป็นชุดภายในโรงเรือนโดยเฉพาะนะครับ เพราะป้องกันการเอาเชื้อจากภายนอกเข้ามาสู่ข้างในนะครับ เราจะต้องอาบน้ำนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็เปลี่ยนชุดเพื่อเข้าไปสู่ข้างในนะครับ เพราะไก่ข้างในเนี่ยเรามีเป็นแสนตัวนะครับ เพียงเราเชื้อเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยไก่ติด1ตัวสามารถกระจายเชื้อให้ไปกับไก่อีกหมู่มากได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับ เราจะเริ่มจากโรงเรือนทางนี้โรงเรือนที่ 1 2 3นะครับ แล้วก็ 4 5 6 นะครับ ตรงนี้สร้างมาเมื่อปี 62 นะครับ 62 63 64 65 นะครับ 66 นะครับ รวมไก่ทั้งหมดที่เนี่ยจะมีอยู่ 500,000 ตัวนะครับสองโรงเรือนนี้จะโรงเรือนละ 50,000 นะครับ โรงเรือนนู้นจะโรงเรือนละแสนนะครับ ใกล้ๆกันทางนี้ก็โรงเรือนละ 100,000 100,000 100,000 นะครับ ภายในจะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกรงแบตเตอรี่นะครับ เป็นการเลี้ยงแบบสมัยใหม่นะครับ โดยพื้นที่ที่เราคำนวณต่อตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 450 ถึง 480 ตารางเซนต่อตัวนะครับ ไก่จะอยู่พอดีพอดีสามารถกินอาหารได้ถ่ายได้นะครับ กินน้ำได้นะครับ แล้วก็อยู่กันโดยไม่รบกวนกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในเห็นว่ามันจะเป็นระบบทำความเย็นนะครับ evaporation โดยอากาศจะผ่านเยื่อกระดาษที่ชุ่มน้ำนะครับ แล้วก็นำพาความเย็นเข้าไปสู่ข้างในเล้านะครับ ในโรงเรือน ความเย็นจะผ่านตัวไก่นะครับ ดูดเอาความร้อนนะครับ แล้วก็ปล่อยออกท้ายโรงเรือนนะครับ ซึ่งท้ายโรงเรือนจะมีพัดลมนะครับ พัดลมระบายอากาศดูดออกไปนะฮะ ภายในโรงเรือนเนี่ยก่อนจะเข้าเราต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับสำหรับเข้าไปข้างในนะฮะแล้วก็จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ที่มือที่แขนที่ขานะครับ ที่ตัวนะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างในในแต่ละโรงเรือนเนี่ยเราจะมีสัตวบาล1คนนะครับ แล้วก็มีพนักงานเลี้ยงไก่อยู่4คนนะครับ ที่ดูแลเรื่องไก่นะครับ ดูว่ามีไก่ตายไหมมีน้ำพร้อมกินไหมมีอาหารพร้อมไหมนะครับ แล้วก็มีขี้ไก่ระบายออกไปได้ไหมแล้วทำความสะอาดด้านในครับโรงเรือนนี้จะเป็นโรงเรือนที่สะอาดมากๆ พนักงานของเราเนี่ยถึงขั้นถูพื้นเลยนะครับ แล้วก็เช็ดตัวรางอาหารสำหรับไก่กินเลยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าเสร็จก็จะมาชุบน้ำยาฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอันนั้นจะเป็นปูนขาวสำหรับฆ่าเชื้อนะครับ เป็นปูนขาวร้อนนะฮะ เชื้อถ้าเกิดเราเหยียบเข้ามาเนี่ยมันจะตายด้วยยาฆ่าเชื้อ แล้วก็เหยียบปูนขาวร้อนอีกเพื่อทำให้มันตายสนิทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าเนี่ยเราจะมีการสเปรย์มือนะฮะแล้วก็สเปรย์ตามตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อที่อาจจะติดเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ใส่หมวกมาเป็นพิเศษนะครับ กลัวไม่หล่อ ถ้าใส่ผ้าคลุมเดี๋ยวจะไม่หล่อขออนุญาตผู้จัดการแล้วนะครับครับในตอนเช้าเนี่ยพนักงานที่เข้ามาชุดแรกเนี่ยก็จะเริ่มมาให้ตัวสารเสริมหรือว่าตัววิตามินที่ให้ไก่กินนะครับเสริมเข้าไปในระบบน้ำนะครับน้ำที่ให้ไก่กินก็จะมีเรื่องของถังสำหรับละลายตัวที่สารเสริมนะครับเป็นสารเสริมจะมีหลายกลุ่มกลุ่มที่ดูแลเปลือกไข่เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เรื่องของทำให้ไก่อารมณ์ดีมันไม่ใช่กัญชานะครับแต่ว่าเป็นตัวสารเสริมที่ทำให้ไก่รู้สึกเฟรชนะครับเดี๋ยวพนักงานของเราก็จะเข้ามาตัวระบบมันจะเป็นระบบดูดเข้าไปในระบบให้น้ำนะครับของไก่นะฮะเดี๋ยวจะมีถังสำหรับละลายตัวสารเสริมนะครับเรียกสารเสริมจะดูเหมือนเป็นสารเคมีนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวกลุ่มสมุนไพรนะครับทางทีมงานหรือว่าผู้ดูแลไก่เนี่ยเขาจะแนะนำมาแล้วก็ดูเรื่องสุขภาพไก่นะครับจะเป็นกลุ่มของสมุนไพรนะฮะทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟ้าทะลายโจรมันจะช่วยให้ไก่สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนวิธีการเนี่ยน้องมาเชิญเลยครับ เดี๋ยวเขาจะใส่น้ำลงไปในนี้นะฮะ ถ้าไก่สุขภาพดีนะครับมันก็ต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยนะเพราะไก่เนี่ยเราอยู่เล้าโรงเรือนละแสนตัวนะครับบางทีจะมีบางตัวที่ป่วยนะครับแต่ถ้าเราได้สารเสริมเข้ามาเนี่ยจะช่วยให้เขาสุขภาพดีแล้วก็ไม่ป่วยง่ายไก่ทั้งหมดก็จะแข็งแรง นี่จะช่วยใส่เปิดเลยใช่ป่ะ เอา ตัวฝาลงไป แพงนะเนี่ยขวดเท่าไหร่1,000กินดีกว่าคนอีกแต่เพื่อให้ได้ไข่ที่มีคุณภาพนะครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปแต่เราไม่ได้เสริมบ่อยชุดนี้กี่วันนะพี่การ ให้3 วัน ถ้าเปลือกไข่ดีเปลือกแข็งมันจะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าไปในเนื้อไข่ได้ทำให้ไข่เนี่ยจะเก็บได้นานขึ้นวันนี้ใส่ไปกี่พันแล้วเนี่ย 6,000 เดี๋ยวเราจะใช้ตัวสายเสียบที่ตัวโดสตอนตัวนี้จะเป็นตัวดูดมันจะดูดตามปริมาณน้ำที่ไหลผ่านน้ำไหลผ่านเยอะก็จะดูดเยอะไหลผ่านน้อยก็จะดูดน้อยเราใส่ง่ายๆก่อนนี้ก่อน ถูกต้องป่ะ เอาต่อเลย เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญทำนะฮะ โอเค สารเสริมแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางตัวให้หลังจากไก่กินอาหารแล้วบางตัวให้หลังจากไก่ไข่แล้วนะครับเช้ากลางวันเย็นบางตัวก็ให้ตอนก่อนที่ไก่จะนอนเพราะว่าแต่ละตัวจะไปเสริมสร้างแต่ละส่วนแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำจนถึงระดับนี้เลยนะฮะก็จะได้ปริมาณประมาณ 50 ลิตรนะครับหลังจากเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะปิดวาล์วนะครับแล้วก็เปิดระบบอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอเราเปิดระบบมันจะดูดขึ้นสายยางนะครับเข้าไปลำเลียงไปตามท่อเนี่ยท่อนี้จะไปอยู่ในกรงไก่ในกรงไก่ก็จะมีจุกน้ำครับไก่มันจะจิกกินครับโดยน้ำที่ผสมตัววิตามินตัวสารเสริมเข้าไปแล้วนะฮะ อันนี้เราก็จะปิดวาล์วหลักเดิมนะครับแล้วก็มาเปิดวาล์วบายพาสนะฮะน้ำก็จะวิ่งผ่านตัวโดสตอนนะครับ เนี่ยฮะมาแล้วตัวน้ำยาตัวสารเสริมที่เราให้ไปเนี่ยก็จะดูดเข้าท่อไปแล้วเข้าไปถึงกรงไก่เลยก่อนที่เราจะให้สารเสริมเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าฝัดน้ำคือเราเปิดน้ำในท่อที่ค้างในท่อเนี่ยออกให้หมดเลยแล้วก็ปิดน้ำในท่อไก่ก็จะไม่กินน้ำประมาณสัก15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับพอเราผสมยาเสร็จเราเปิดเข้าไปเนี่ยไก่แต่ละตัวก็จะได้กินน้ำเท่าๆกันเพราะว่าไก่มันหยุดกินน้ำพร้อมกันนะครับไม่มีน้ำกินพร้อมกันแต่ละตัวก็จะจิกกินนะครับถ้าเกิดเราไม่ฝัดน้ำเนี่ยมันจะกินน้ำอยู่ตลอดเวลาพอเราเปิดสารเสริมไปตัวที่อิ่มมันก็จะไม่กินตัวที่หิวจัดๆที่ยังไม่ได้กินเนี่ยก็จะกินเข้าไปเยอะเกินนะครับวิธีนี้จะช่วยให้ไก่ได้สารเสริมปริมาณที่ใกล้เคียงกันทุกๆตัวนะครับไก่เนี่ยจะกินน้ำเป็น2เท่าของอาหารนะครับส่วนไก่เนี่ยก็จะกินอยู่ที่240 กรัมถ้าเรา convert ก็เป็น240 มิลลิลิตรต่อตัวต่อวันนะครับเราจะมีมิเตอร์คอยวัดนะครับอันนี้จะเป็นมิเตอร์วัดปริมาณการไก่กินนะครับสัตวบาลนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลเนี่ยเขาจะมอนิเตอร์อยู่ว่าที่วันนี้ถ้าเกิดไก่มันกินน้ำน้อยกว่าผิดปกติเนี่ยเป็นไปได้ว่าไก่อาจจะป่วยไม่สบายหรือว่าได้กินอาหารไม่เท่าปริมาณที่มันเคยได้นะครับอย่างเช่นวันนี้อาหารไม่ไหลไก่กินแค่50 กรัมไก่จะกินน้ำได้นิดเดียวหรือว่ากินน้ำ over จากที่เคยกินนะครับอาจจะ over หรือว่ามันผิดเพี้ยนไปเนี่ยต้องมีสิ่งผิดปกติอาจจะเป็นท่อรั่วก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยในการมอนิเตอร์ครับเพราะว่าเล้าหนึ่งเนี่ยเลี้ยงไก่เป็นแสนตัวครับเราไม่สามารถมอนิเตอร์รายตัวได้นะครับเราต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการช่วยดูแลไก่นะครับและใช้การสังเกตของสัตวบาลในการดูนะครับหลังจากเราให้ยาให้วิตามินให้สารเสริมแล้วเนี่ยเราจะสู่ขั้นตอนต่อไปคือการไปเก็บไก่ตายนะครับไปเช็คดูว่าแต่ละช่องมีไก่ตายไหมนะครับในเล้าแสนตัวเนี่ยเราไปดูกันนะครับว่าจะมีไก่ตายกี่ตัวนะครับใน1วันนะฮะ ในแต่ละวันเราจะมีการเก็บไก่ตายนะครับวันละประมาณ 1-2 รอบนะครับโดยรอบละเอียดนี่คือรอบแรกนะครับเราจะเก็บไก่ตายโดยละเอียดพนักงานก็จะส่องดูนะครับว่ามีไก่ตายไหมจะใช้ไฟฉายนะครับส่องแต่ละช่องนะครับไก่ตายเนี่ยมันจะนอนกับพื้นแล้วก็โผล่หัวออกมานะครับเราจะเก็บออกนะถ้าไม่เก็บออกเนี่ยไก่มันจะค่อยๆย่อยสลายแล้วก็อาจจะเป็นเชื้อโรคที่ตัวอื่นป่วยไปได้ด้วยนะครับแล้วก็แต่มันจะไม่เน่านะครับในโรงเรือนมีข้อดีอย่างคือถ้าไก่มันตายมันจะไม่เน่ามันจะค่อยๆแห้งเป็นมัมมี่ไปนะฮะแล้วก็การเก็บไก่ตายเนี่ยมันจะมีการบอกเป็นตัวเลขนะครับพนักงานที่เก็บเนี่ยเขาจะดูที่ตัวเลขว่าช่อง แถว A ช่องที่ 2 ซีกซ้ายนะครับมีไก่ตายกี่ตัวนะครับก็จะไปแจ้งแล้วมีการจดบันทึกไว้นะครับสัตวบาลก็จะมีหน้าที่มาดูว่าไก่ตายในกลุ่มไหนเยอะนะครับหรือว่าจะตายผิดปกติในกลุ่มนั้นๆนะครับแต่เช่นเนี้ยไก่ตายเยอะมากเลยสัตวบาลก็จะเดินมาดูว่าไก่มันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็จะมาดูหน้าดูตาดูหงอนนะครับดูสภาพแล้วก็ดูมูลไก่ที่อยู่ในกรงนะครับว่ามีสภาพผิดปกติหรือเปล่าที่มันจะบ่งบอกว่ามีอาการของการป่วยหรือบางทีเนี่ยมันไม่ได้เจ็บป่วยแต่มันขาดน้ำเพราะระบบเนี่ยเป็นระบบที่ใหญ่มากโรงเรือนเนี่ยมีไก่อยู่เป็นแสนตัวจุกน้ำนี่มีเป็นหมื่นๆจุกน้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจุกน้ำไม่ไหลไก่ไม่ได้กินเนี่ยบางทีพนักงานอาจจะไม่เห็นหรือไม่เจอไก่ก็จะเสียชีวิตตายนะครับจุดบ่งบอกก็คือไก่ตายเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะฮะโดยปกติไก่จะไม่ตายเป็นกลุ่มเป็นกระจุกนะครับจะตายกระจายไปในวงกว้างๆนะครับแล้วก็ใน100,000ตัวเนี่ยวันหนึ่งอาจจะตายแค่ 2-3 ตัวนะฮะซึ่งไม่ได้เยอะมากนะครับในการเลี้ยงแบบระบบ EVAP นะครับเป็นการควบคุมทั้งอุณหภูมิน้ำอากาศอาหารนะครับเกือบ 100% นะครับ
คอนโดไก่ก็ไว้ใช้ให้ไก่มันอยู่นะครับก็แต่ละช่องเนี่ยมันจะมีชั้นชั้นชั้นนะครับเหมือนเราอยู่คอนโดนั่นแหละเราก็จะมีช่องเป็นบล็อกเป็นล็อกของเรานะครับไก่ก็จะอยู่ในล็อกนะฮะในล็อกหนึ่งเนี่ยอาจจะมีไก่ประมาณสัก10ตัว13ตัวนะครับแต่ว่าเราคำนวณมาแล้วว่าพื้นที่แต่ละล็อกแต่ละบล็อกของเขาเนี่ยมีพื้นที่ต่อตัวอยู่เท่าไหร่นะครับเราอาจจะให้พื้นที่ต่อตัวอยู่ที่500ตารางเซนนะครับ10ตัวก็อยู่ประมาณ 5,000 ตารางเซนนะครับต่อตัวไก่ก็อยู่กันอย่างสุขสบายมีน้ำเพียงพอมีอาหารเพียงพอนะครับโดยที่ไม่แย่งกันนะครับสำหรับไก่เยอะขนาดนี้มันให้อาหารยังไงให้หมดนะครับเราจะมีระบบให้อาหารซึ่งเป็นอัตโนมัตินะครับเราเรียกว่าเครนอาหารเรียกว่า hopper อาหารหรือว่าบางทีเราเรียกว่า feed cart นะครับมันจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับถึงเวลาปุ๊บมันก็เดินไปเลยนะครับจากต้นเล้านะครับไปถึงปลายเล้านะครับแล้วก็จะมีอาหารปล่อยออกนะครับแต่ละช่องในปริมาณที่เท่ากันนะครับแล้วเพียงพอต่อการกินของไก่นะครับเพื่อให้ไข่ได้ตามปริมาณที่ไก่ต้องการนะครับส่วนสำหรับเวลาที่ไก่ออกไข่เนี่ยไก่จะออกไข่ที่พื้นกรงนะครับโดยมันจะนั่งยองๆแล้วก็ปล่อยไข่ปึ๊กออกมานะครับพอจะกลิ้งออกจากใต้กรงนะครับเพราะว่าพื้นกรงมันจะเป็น slope นิดๆนะฮะกลิ้งออกมาที่สายพานหน้ากรงนะครับสายพานจะเป็นสายพานยาวเลยครับลากไข่ตั้งแต่ต้นเล้านะครับยันปลายโรงเรือนนะฮะมันจะดึงค่อยๆดึงไข่ค่อยๆไหลมาอย่างช้าๆนะครับแล้วก็มาขึ้นตัวเครื่องครับลำเลียงขึ้นสายพานใหญ่นะครับหรือว่าเป็นสายพานหลักนะครับเพื่อลำเลียงไปยังโรงคัดนะครับโดยที่ไม่ถูกสัมผัสโดยมือคนเลยครับ
ครับในแต่ละวันเนี่ยไก่จะเริ่มกินอาหารตั้งแต่ตี 5นะครับไฟจะเปิดให้ไก่ปุ๊บระบบให้อาหารอัตโนมัติก็จะเดินให้อาหารนะครับแล้วไก่ก็จะกินอาหารแต่เช้ามืดเลยนะครับก็คือตี 5นะครับหลังจากตี 5แล้วเนี่ยไก่กินอาหารเสร็จ8โมงพนักงานก็จะเข้ามาทำงานกันนะครับโดยพนักงานเนี่ยคนแรกที่เข้ามาเนี่ยก็จะมาเช็คก่อนว่าไก่มีน้ำกินไหมเสร็จแล้วก็จะไปฝัดน้ำทิ้งนะครับคือระบายน้ำที่ค้างในท่อออกนะครับให้ไก่หยุดกินน้ำสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาสารเสริมนะครับถ้ามีการให้สารเสริมก็จะหาสารเสริมมาให้นะครับเป็นพวกวิตามินนะครับตัวแร่ธาตุต่างๆที่ต้องให้ไก่กินเข้าไปเพื่อให้ไก่มีสุขภาพดีนะครับผสมลงไปในน้ำนะครับให้ไก่กินนะครับตัวนี้ก็จะให้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับหลังจาก1ชั่วโมงเราจะให้น้ำปกตินะครับหลังจากนั้นแล้วคนที่เข้ามาในเล้าหรือพนักงานเนี่ยก็จะเข้าไปดูแล ในโรงเรือนนะครับ ก็ไปเช็คว่ามีไก่ตายไหมนะครับ ในแต่ละช่องแต่ละชั้นมีไก่ตายไหมนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ มีการกระจายแค่ไหนเสร็จแล้วก็ไปรายงานที่สัตวบาลที่ดูแลว่ามีไก่ตายกี่ตัวนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเช็คดูว่าอาหารมีทุกรางไหมทุกช่องไหมครบทุกตัวไหมนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 10 โมงนะครับเป็นช่วงที่ระบายของเสียในโรงเรือนนะครับที่พวกมูลไก่นะครับที่สะสมตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ โดยมูลไก่ก็จะมีสายพานลำเลียงออกไปท้ายโรงเรือนนะครับ แล้วก็จะมีรถมารับเอามูลไก่ออกไปนะครับ เพื่อให้อากาศภายในโรงเรือนเนี่ยบริสุทธิ์ที่สุดนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพนักงานก็จะเข้ามาใน1โรงเรือนนี่พนักงานประมาณ 4 คนนะครับ พนักงานก็จะผลัดเวรกันนะครับ ดูแลทำความสะอาด คนที่ปัดฝุ่นก็ปัดฝุ่น คนที่ถูทำความสะอาดก็ถู คนที่กวาดก็กวาดนะครับ โรงเรือนก็จะค่อนข้างจะสะอาดมากๆ โดยเรามีตารางในการทำงานครบ 7 วันนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจของสัตวบาลนะครับ ส่วนขี้ไก่ไข่นะครับ1โรงเรือนเรามีไก่อยู่ 100,000 ตัวนะครับ เรามีขี้ไก่นะครับวันอยู่ประมาณ 10 ตันนะครับ10 ตัน เพราะฉะนั้นจะต้องระบายออกทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ยจะมีรถมารับนะครับ ระบบสายพานจะลำเลียงมูลไก่ออกไปท้ายโรงเรือนนะครับ รถก็จะเป็นรถคล้ายๆรถปิกอัพ มีคอกสูง มีผ้าใบรองนะครับ มารองท้ายโรงเรือน มูลไก่ก็จะหล่นลงไปท้ายรถนะครับ ปิดผ้าแล้วก็ขับออกไปนะครับ พอมูลไก่ไม่มีเนี่ยกลิ่นที่เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ในโรงเรือนก็จะไม่มีนะครับ เราจำเป็นจะต้องระบายมูลไก่ไข่ออกทุกวันนะครับ เพื่อให้อากาศภายในบริสุทธิ์ที่สุดนะครับสำหรับไข่ไก่ใน 1 โรงเรือนนะครับ ไก่จะไข่อยู่ประมาณ 90-98% นะครับนี่คือการไข่เต็มที่ โรงเรือนโรงเนี้ยนะครับมีไก่ 100,000 ตัว ไข่สูงสุดที่เราเคยทำได้ก็คือ 98,000 ฟองนะครับต่อวันนะฮะ ไก่โรงเรือนเนี่ยมีอายุอยู่ที่ 40 สัปดาห์แล้วนะครับ คือเราเลี้ยงตั้งแต่ไก่มาถึงจนถึงปัจจุบันนะครับ 40 สัปดาห์แล้วนะครับ ไก่ไข่จะถูกลำเลียงไปยังโรงคัดนะครับในทันทีเวลาประมาณสัก8 โมง 9 โมงนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราเปิดโรงงานไก่ไข่นะครับหรือว่าไข่ไก่ให้ดูนะครับใครที่อยากติดตามสนใจนะครับ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook YouTube TikTok นะครับราชาไข่ไก่ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ